สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาสอนการเช็ครถประจำวันครับผมของ Mitsubishi Triton ดีเซลครับผมปี 2008 นะครับผมแบบนี้นะครับผม เรามาดูขั้นตอนแรกเราจะเช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผม นี่เป็นการวัดน้ำมันเครื่องครับผมดึงขึ้นมานะครับผม ดึงขึ้นมาแล้วก็ จะมีจุดอยู่ครับผมจุด 2 จุดด้านบนคือจุด max ด้านล่างคือจุด min นะครับผม max ก็คือ สูงสุดนะครับผม min ก็คือต่ำสุดครับผม เราดึงออกมาแล้วเราก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดนะครับผม หรือว่าทิชชู่นะครับผมเช็ดนะครับผมจึ๊บ เช็ดน้ำมันออกให้หมดนะครับผมเห็นไหมในกล้องเห็นไหมมีจุด2จุด อันนี้จุด max นะครับผมจุดสูงสุดอันนี้จุดต่ำสุดนะครับผม พอเราเช็ดเสร็จแล้วครับผมเราก็เสียบลงไปครับผมเสียบลงไปให้สุดนะครับผม รอสักครู่นะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาเรามาดูครับผม คันนี้อยู่จุด สูงสุดพอดีเลยนะครับผมอยู่ในค่าแม็กพอดีเลย นี่ ต่อมาครับผมเราก็ มาเช็ค น้ำยาหล่อเย็นนะครับผมน้ำยาหล่อเย็น ถ้าให้ดีครับผมเรา ควรเช็คที่ คอหม้อน้ำนี้ด้วยครับผม แล้วก็เปิดระวังเครื่องร้อนอย่าเปิดนะครับผมต้องรอเครื่องเย็นก่อนนะครับผม มาดูเห็นไหม จะมีน้ำหล่อเย็นอยู่ครับผมจะมีน้ำหล่อเย็นอยู่นะผมจะไม่เต็มครับผมจะอยู่ ปริมาณที่เรามองเห็นได้นะครับผม แล้วก็ปิด มันก็จะมี เป็นบางคันนะผมมันไม่ดูดน้ำนะครับผมอันนี้กรณีที่ไม่ดูดน้ำเราดูแต่หม้อพักน้ำครับผมแต่ว่าในหม้อน้ำไม่มีน้ำในกรณีนี้ก็เคยเกิดขึ้นนะครับผมเราก็ต้องดูที่หม้อน้ำแล้วก็มาดูที่พักน้ำครับผม ที่พักน้ำก็จะมี ด้านล่างนี้จะเป็นค่ามินนะครับผมก็คือระดับต่ำครับผม ด้านบนนี้ ค่าแม็กก็คือระดับสูงนะครับผม ต่อมาเราก็มาดู น้ำมันเบรกนะครับผม น้ำมันเบรกแล้วก็ดู ค่าแม็ก ค่าแม็กอยู่ตรงนี้นะครับผม ค่ามินอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้ากระปุกมองไม่เห็นแล้วก็เปิด หมุนบิดไปทางซ้ายครับผม เปิดแล้วก็มาดูน้ำมันด้านบนนะครับผม กรณีกระปุกมันเหลืองนะครับผมมองไม่เห็น ต่อมาเป็นน้ำมันคลัตช์นะผมตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา น้ำมันคลัตช์แม็กอยู่ตรงนี้ครับผม มินอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผม มองไม่เห็นแล้วก็ หมุน คลายออก แล้วก็ดึงขึ้นหน่อยครับผม ส่องไปที่น้ำมันหน่อย โอเคอยู่ในค่าแม็กนะครับผม แล้วก็ปิด ต่อมานะครับผม น้ำมัน power น้ำมัน power ค่า max ก็จะอยู่บนนะครับผม ค่า min จะอยู่ด้านล่างนะครับผม เนี่ยต้องมาดูฝั่งนี้กล้องมาทางนี้ ค่า max ค่า min จะอยู่ด้านล่างนะครับผม น้ำมัน power นะครับผม ต่อมามีอะไรอีกครับผม ถ้าช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับผมก็ต้องดู ปัดน้ำฝนนะครับผม ปัดน้ำฝน ก็เติมน้ำให้ระดับที่เรามองเห็นน้ำครับผม เนี่ยเข้าไปข้างในเติมให้ที่เรามองเห็นระดับน้ำครับผม ก็อย่าเติมล้นนะครับผมอย่าเติมเต็มนะครับผมเดี๋ยวรถวิ่งมันกระฉอกนะครับผม ทีเนี้ย เราก็ ดูสภาพแวดล้อมนะครับผมว่ามันแตกต่างมันมีอะไรที่เสียหายหรือว่า ผิดปกติไปจากอย่างอื่นไหมครับผม ถ้าไม่มีแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นวิธีการตรวจเช็ครถนะครับผมประจำวันนะครับผม สำหรับรถ Toyota ไม่ใช่ รถ Mitsubishi Triton นะครับผม ก็ตัวนี้เป็นปี 2008 นะครับผม ก็วิธีการก็ แบบเซนโตอธิบายให้ฟังครับผมก็มี น้ำมันเครื่องนะครับผมหม้อน้ำนะครับผมแล้วก็น้ำมันเบรก คลัตช์นะครับผมแล้วก็ น้ำมัน power ครับผมหม้อน้ำดูได้2ที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เปิดแล้วอย่าลืมปิดนะครับผมปิดก็ปิดให้แน่นนะครับผมเดี๋ยว ถ้าลืมปิดฝาหรือว่าปิด ปีนเกลียวครับผมก็จะทำให้รถพังได้ผม overheat เนี่ยค่าใช้จ่ายสูงนะครับผมเราต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็เป็นวิธีการนะครับผมมา สอนน้องๆครับผม หรือว่า ผู้ที่ใช้รถ Mitsubishi Triton นะครับผมจะได้ ดูคลิปนี้แล้วจะได้ ตรวจเช็ครถตัวเองได้ครับผมตรวจเช็ครถทุกวันนะครับผมหรือว่า3วันครั้ง1อาทิตย์ครั้งแล้วแต่ระยะทางที่เราวิ่งนะครับผมถ้าวิ่งไกลนี่ก็ เช็คทุกวันจะเป็นการดีนะครับผมถ้าวิ่งไม่ไกลนะครับผมก็ วันเว้นวันหรือว่า3วันเช็คที1อาทิตย์เช็คทีนะครับผมตาม สภาพรถแล้วก็ เห็นสมควรของผู้ขับรถนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Sandto นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ